วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ตรวจเยี่ยมศูนย์สอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ณ โรงเรียนบ้านท่าหลุกสันทราย อำเภอเมืองเชียงใหม่ และสนามสอบ เพื่อกำกับดูแลติดตาม ให้การดำเนินการจัดสอบ O-NET เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามมาตรฐานการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ พร้อมให้กำลังใจคณะกรรมการดำเนินการจัดสอบและนักเรียนผู้เข้าสอบ ในการนี้ดร.อนุกูล ศรีสมบัติได้มอบหมายให้นายเสน่ห์รัชดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจสนามสอบในเขตอำเภอดอยสะเก็ด และมอบหมายให้นางหทัยรัตน์ชาญศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง พร้อมด้วยนางสุนิทราพรหมมน ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจสนามสอบในเขตอำเภอสันกำแพง ศูนย์สอบ O-NET ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสนามสอบชั้นป .หก จำนวน สามสิบเอ็ด สนามสอบ ชั้นม สาม จำนวน ยี่สิบ สนามสอบ และสนามสอบ O-NET ดิจิทัลจำนวน สอง สนามสอบ